การตั้งใจฟัง ทำความเข้าใจลูกน้อย และพร้อมสนับสนุนเขาเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการพัฒนาเด็กให้มีความมั่นใจและเติบโตเป็นคนที่มีอารมณ์มั่นคง ต่อไปนี้คือแนวทางที่จะช่วยให้คุณได้สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและสนับสนุนลูกได้ดีขึ้น หนึ่ง ฟังด้วยความเข้าใจ อย่าฟังแค่คำพูด แต่ให้ความเข้าใจ เข้าใจความรู้สึกที่ลูกต้องการที่จะสื่อ อาจจะเป็นความกังวล ความดีใจ หรือความไม่แน่ใจ สอง ยอมรับความรู้สึกของลูก ไม่ว่าลูกจะแสดงความรู้สึกแบบใด ควรยอมรับ และให้การตอบสนองอย่างเหมาะสม อย่ามองข้าม หรือบอกว่าความรู้สึกเขาไม่สำคัญ สาม สร้างพื้นที่ปลอดภัยในการสื่อสาร ให้ลูกได้รู้สึกว่าเขาสามารถพูดคุยกับคุณได้ โดยไม่ต้องตัดสินหรือวิพากษ์วิจารณ์ ช่วยให้เขามั่นใจที่จะเปิดเผยตัวตน สี่ สนับสนุนความฝันและความสนใจ หากลูกมีความสนใจในเรื่องใด ควรสนับสนุนให้เขาได้ลองเรียนรู้และทำตามสิ่งที่เขาสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆเพียงใด ห้า ให้คำแนะนำที่เป็นมิตร แทนที่จะชี้นำอย่างเคร่งครัด ควรให้คำแนะนำเป็นเพื่อนที่เป็นมิตร เพื่อให้ลูกเปิดใจ รับฟังและไม่รู้สึกกดดัน หก ใช้เวลาอยู่กับลูก การสนับสนุนไม่ได้หมายความว่าแค่พูดหรือฟัง แต่การใช้เวลากับลูก เช่น เล่น หรือทำกิจกรรมร่วมกัน ก็ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ได้ การที่คุณพร้อมฟังและเข้าใจลูก รวมทั้งการสนับสนุนเขา จะช่วยให้ลูกมีความมั่นใจ และรู้สึกว่าคุณเป็นที่พึ่งพาได้